ต้นไม้นะครับ แต่ละสถานที่ <laughs> ถ้าจะสวยนะครับ ดูต้นไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่ มีผลแล้วทุกคนนะ เป็นหมากนะ เป็นหมากแล้ว <laughs> นะครับผมเพิ่งมาปลูกนะ ไม่ใช่เพิ่งมาปลูกหรอกเขาน่าจะ เอามาจากที่อื่นนะครับ เอามาปลูกไว้ตรงนี้ แต่ไม่ทราบว่าเป็นต้นไม้ อะไรนะครับผม สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ซูมอยู่ที่ท่าวัดโพธิ์นะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออยากจะพาทุกคนมาเบิงมารีวิวนะครับผม มารีวิวนะครับนี่ครับผมล่าสุดเอาต้นไม้มาลงแล้วนะครับผมอย่างสวยงามก็มีชีวิตชีวาขึ้น อีกนะครับผมเมื่อก่อนนะยัง เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนหรือว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนะทุกคนนะ ยังไม่มีต้นไม้นะครับล่าสุดนี่มีต้นไม้แล้วนะครับผมสวยงามครับก็ถือว่ามีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ นี่ครับจุดนี้นะครับผม ก็จะเป็นอาคารบริการท่าวัดโพธิ์นะครับผมก็จะเป็น มองเข้าไปข้างในนะครับ จะเป็นห้องน้ำนะครับผม นะครับ ก็มีห้องน้ำแล้วนะครับผมแต่ว่าน่าจะยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ไปเดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ต้นไม้ต้นแรกนะครับผมนะเป็นต้นไม้ใหญ่เลยแหละทุกคน นี่ครับผม แล้วก็จะมีโครงสแตนเลสอยู่ตรงนี้นะครับ รอติดตั้งนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะติดตั้งอยู่จุดไหนนะครับ ดูจากโครงนี้ก็น่าจะ เป็น ติดตั้งระยะยาวแน่นอนเพราะเป็นสแตนเลสนะครับผม กันสนิมนะครับ นะครับผมท่าวัดโพธิ์นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็จะมีแบบ ศาลานะครับแบบเนี้ย ที่ให้ผู้คนได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับท่าวัดอรุณนะครับผม นี่ครับ ลานในครับผม ตีเป็นไม้นะครับข้างบน ฝ้าเพดานเป็นไม้นะครับมีหลอดไฟ แบบนี้นะครับ สวยงาม นะครับต้องมีต้นไม้นะครับ แต่ละสถานที่ <laughs> ถ้าจะสวยนะครับ ดูต้นไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่ มีผลแล้วทุกคนนะ เป็นหมากนะเป็นหมากแล้ว <laughs> นะครับผมเพิ่งมาปลูกนะไม่ใช่เพิ่งมาปลูกหรอกเขาน่าจะ เอามาจากที่อื่นนะครับ เอามาปลูกไว้ตรงนี้ แต่ไม่ทราบว่าเป็นต้นไม้ อะไรนะครับผม ก็ถือว่าสวยงาม นะครับวันนี้ก็ มี การฝึกซ้อมนะครับอยู่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่ครับจุดนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นปลูกต้นไม้แน่นอนนะครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินแน่นอนเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ วิว วัดอรุณนะครับ นี่ครับผม นะครับก็จะมีต้นไม้ข้างล่างก็น่าจะปลูก ดอกไม้นะถ้าปลูกดอกไม้เนี่ยจะสวยเลยทุกคน นะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็น ซอยประตู นกยูงนะครับผมนะซอยประตูนกยูง ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านนะครับเป็นร้านขายพวกไอศกรีมเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร นะครับนี่ครับต้นไม้ นี่นะครับเป็นหมากเลยทุกคนหรือว่าออกดอกออกผลแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ สวยทุกคนเป็นหมากเยอะเลย เรียกว่าออกผลเยอะเลยทุกคน นี่ครับ นี่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาถ่ายรูปณมุมนี้ทุกคนมุมวัดอรุณนะครับ จะสังเกตว่าน้ำขึ้นเยอะมากนะครับผมนะน้ำขึ้นเยอะจริง
바로 여긴데?
นี่ครับ ดูมุมนี้ทุกคนจะชัดมากนะครับผมและสวย นี่ขนาดยังไม่แบบเต็มร้อยนะครับ ยังมีข้างล่างยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยทุกคน นี่นะครับ แต่ถ้าแบบเสร็จเต็ม 100% นะครับผมน่าจะสวยงามนะครับ ก็มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนะครับ มีพื้นที่สีเขียวนะครับผม มีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้มาปรับ แต่ศูนย์ไม่รู้ว่าต้นไม้อะไรนะครับนะนี่เป็นมีหลอกนะครับผมนี่ จะเป็นหลอกแบบเดี๋ยวศูนย์ให้ดูนะครับ นี่ครับผมเป็นหลอกแบบนี้เลยนะครับ และนี่คือต้นอะไร คือไม่ทราบจริงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็การปรับปรุงเอาต้นไม้มาวางมาปลูกไว้แล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่เลยทุกคนนะล่าสุด แต่ต้นไม้เล็กยังนะครับผมยังไม่ได้ปลูกยังไม่ได้ลงนะครับ ส่วนว่าถ้าทำเป็นดอกไม้นะอยู่ข้างล่างนะครับผมนะตรงโถปลูกดอกไม้เนี่ยโถต้นไม้เนี่ยทุกคน ตรงนี้ใส่ต้นไม้ ใส่ต้นหลอกเข็มก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าเราต้องลองดูนะครับผมว่าเขาจะเอาอะไรมาปลูกนะครับผมนี่ครับ ถ้าพูดเรื่องวิวนะครับผมนะเรื่องวิวนี่แบบบอกเลยว่าวิวหลักล้านมากทุกคนวิวสวยมากนะครับผมวิวสวยจริงนะครับ พื้นที่ก็สะอาดนะครับผมนี่ครับสถานที่สะอาดครับ มาดูตรงโป๊ะเรือนะครับผมโป๊ะเรือเป็นโป๊ะเรือขนาดใหญ่นะครับดูแข็งแรงเลยทุกคนนะนี่ครับเป็นโป๊ะเรือแบบนี้เลยทุกคนนะก็จะไม่ใช่เป็นแบบเป็นท่าเรือโดยสารนะครับผมนะน่าจะเป็นท่าเรือโดยเฉพาะของเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานนะครับผมจะเป็นท่าเรือเฉพาะเลยหรือว่าเป็นท่าเรือสำหรับเอาไว้ทำกิจกรรมทางประเพณีหรือเปล่านะครับผมนะครับ รอบๆครับผมรอบๆก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวก็ มา ทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเยอะเลยทุกคน จุดนี้นะครับผม นี่ครับ โครงสแตนเดอร์ดนะครับผมรอติดตั้งนะครับแต่ เราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับผม เอาละครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็พาทุกคนมาชมมา รีวิวมาอัปเดตนะครับผม ท่าวัดโพธิ์ล่าสุดนะครับเขาได้เอาต้นไม้นะครับมาลงแล้วนะครับ สวยจริงนะครับผมนะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเมื่อก่อนนะศูนย์มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเอาต้นไม้มาลงแล้วบอกเลยว่า ดีมากแล้วครับดีกว่าเดิมเยอะเลยทุกคน นะเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม